Shopee Pay อี พี สาม การโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับตอนที่สามของ Shopee Pay กันแล้วนะคะ ก็ขออภัยที่ต้องหายไปหลายวันเนาะ เพราะเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของการพักผ่อนแล้วก็รวบรวมข้อมูลเรียบเรียงข้อมูลด้วยเนาะ อ่ะ ขออนุญาตเช็คการบันทึกเสียงสักครู่นะคะ
หน้าหลักเดอยี่สิบเก้านาที
โอเค อยู่นะคะ ขออนุญาตเร่งเสียง Talkback แป๊บหนึ่งนะ
ความล่าช้าความล่าช้าโฟกัสระดับสิบเพิ่มระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความล่าช้าความล่าช้าโฟกัสการพิมพ์อักขระ
อาจจะดังนิดนึงนะทุกคนนะ
ความล่าช้าโฟกัสความล่าช้าระดับเสียงการช่วยการลดเสียงซ่อนหน้าจอความเร็วในการพูดความเร็วความความเร็วความความความเร็วความเร็วความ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 เร็วความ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 ความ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 เร็วในการพูด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ซ่อนการระความล่าช้าโฟกัสอักขระ
โอเค ประมาณนี้น่าจะเหมาะสมนะคะ ไปที่ Shopee กันเลยค่ะ
ไว้ที่สตูดิโอหน้า
เดี๋ยวนะ
แถวความความล่าช้าโฟกัสระดับสิบลดระดับลดระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษเป็น
ขออนุญาตลดเสียงนิดนึง
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลดระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ความละความแถวอักขระ
โอเค ปึ๊บ
ไว้ที่สตูดิโอวัดหยุดวัดชาพี่เอสชาพี่หนึ่งการแจ้งเตือนซ่อนแป้นพิมพ์แล้วหน้าหลักเด๋อซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
เออเข้ามา โอเค
ชาพี่
ไปที่แท็บ
ไม่มีป้ายกำกับ
ฉันเหมือนเดิมนะคะ
ดีดีมาจูลท้าบามาเทิร์นนาทีหน้าสิบท้าบามาเทิร์นนีหน้าห้าจากห้า
เอา โอเค แล้วก็ไปที่ Shopee Pay เหมือนเดิมค่ะ
บริการทางการเงินใหม่ชาพีโคอินส์ชาพีเพย์ศูนย์บาท
เข้ามา
ชาพีชาพี
ค่ะหลังจากนั้นปัดขวาไปเรื่อยๆค่ะ
ชาพีเพย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หน้าหลักการสแกนจ่ายเปิดไม่มีป้ายชาพีศูนย์บาทประกัน เอส อี ซี Cash สินเชื่อเงินไม่มีไม่มีป้าย Google Play สแกนจ่ายประกันภัยประกันรถยนต์ประกันสแกน Google Play S E S สแกนจากโค้ด
เดี๋ยวนะ
O เติมเงินโอน
อ่า เจอแล้วหนึ่งในแต่สองครั้งค่ะ มาที่เมนูโอน
ชาพี
โอเค ปัดขวา
โอน
ปัดขวาค่ะ
ฟรีค่าธรรมเนียมการถอนเงินฟรีค่าธรรมเนียมสำหรับการถอนเงินหนึ่งครั้งต่อเดือนผ่านแอปรายาน้อยชาพีเพย์เท่านั้นกดเพื่อไปที่แอปรายาน้อยนิ้วชี้ทางขวา
อ่า อันนี้คือคำอธิบายของเขานะคะ คือฟรีในการโอนเข้าบัญชีหนึ่งครั้งต่อเดือนครั้งต่อไป ยี่สิบบาท ต่อการโอนนะคะ แต่ถามว่าโอนจำแต่ว่าจำกัดการโอนไหม ไม่ได้จำกัดการโอนค่ะ แต่ว่าในการโอนฟรีเข้าบัญชีธนาคารเนี่ย จะทำได้แค่เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นที่จะได้รับ อ่า การโอนเข้าบัญชีเนี่ยฟรีนะคะ แต่หลังจากนั้นไม่จำกัดการโอนก็จริง แต่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมอีกยี่สิบบาท
ศูนย์ควบคุม
อุ้ย แต่ขออภัยค่ะ มีการแจ้งเตือนเข้ามา แต่ต้องเสียค่าธรรมเนียมการโอนเพิ่มเติมอีก ยี่สิบ บาทนะคะ ในการโอนหนึ่งครั้ง ก็คือต้องเผื่อ เผื่อยอดเงินในการโอนด้วยนะคะ อ่ะ ปัดขวา
รายชื่อผู้ติดต่อ สแกนจากรายชื่อผู้ฟรีค่ะรายชื่อผู้ติดต่อ
รายชื่อผู้ติดต่อก็คือในคอนแทคเราเราต้องการโอนให้ใครนะคะ ปัดขวา
สแกนจ่าย
สแกนจ่าย อ่า
บัญชีธนาคารที่ผูกไว้
บัญชีธนาคารที่ผูกไว้นี่ เรามาตามหาเมนูนี้กันนะคะ
สแกนบัญชีธนาคารที่ผูกไว้
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งค่ะ
ชาพี
ปึ๊บ อ่า เข้ามาแล้วปัดขวา
และรับสิทธิพิเศษ โอนฟรีหนึ่งครั้งเดือนบนแอป Shopee Pay
อ่ะฮะ
และรับสิทธิพิเศษ เดียวสุดคุ้ม ส่วนลดที่มากิโลกรัมว่า
ปัดขวา
ไม่รับ
ตอบไม่รับค่ะ เพราะถ้ารับแล้วเนี่ย มันจะเข้าสู่การโหลด Shopee Pay ทันที ให้ตอบไม่รับนะคะ
ชาพี ชาพี
อ่ะมาถึง มาถึงตรงนี้แล้ว ปัดขวา
ถอนไปบัญชีธนาคารที่ผูกไว้
ปัดขวาค่ะ
ฟรี ค่าธรรมเนียมการถอนเงิน ฟรี ค่าธรรมเนียมสำหรับการถอนเงินหนึ่งครั้งต่อเดือนผ่านแอปรายาน้อย Shopee Pay เท่านั้น กดเพื่อไปที่แอปรายาน้อยนิ้วชี้ทางขวา
ก็ ก็คือคำอธิบายเดิมนะฮะ ปัดขวา
ผูกกับบัญชีธนาคารใหม่
ผูกกับบัญชีธนาคารใหม่ก็คือกรณีที่เรามีบัญชีธนาคารมากกว่าหนึ่งบัญชี หรือเราต้องการจะเอาอีกธนาคารหนึ่งเป็นธนาคารสำรองนะคะ ปัดขวา
บัญชีที่ผูก
บัญชีที่ผูก อ่า ขออนุญาตปัดขวาเร็วๆหน่อยเนาะ เพราะว่าไม่อยากให้ได้ยินเลขที่บัญชี
แก้ไข กรุงไทย แก้ไข
แก้ไขก็คือแก้ไขเลขที่บัญชีนะคะ
กรุงไทย YouTube หนึ่งนาทีที่ผ่านมา
โอเค
กรุงไทย
ใครรู้แต่ธนาคารกรุงไทยก็พอแล้วนะคะ ก็คือให้เราแตะสองครั้งเพื่อ
ชาพี
ยืนยันเข้าไป
อานาเบทูวี
ปัดขวา
ตกลง You do not have sufficient balance to withdraw as your current transferable balance is ศูนย์
นี่
ตกลง ชาพี
ถ้าใครมีเงินพอก็จะสามารถแตะสองครั้งเพื่อโอนเข้าไปต่อได้ แต่ถ้าใครไม่มีเงินโอนก็จะอย่างคำเตือนเมื่อกี้นั่นแหละนะฮะ
หน้าแรกซ่อนซ่อนหน้าแรกสุดการบันทึกหน้าวันจันทร์ที่ห้าชาพีไอพียี่สิบเก้านาทีที่ผ่าน เสียงการบันทึกหน้าวันศูนย์เปอร์เซ็นต์จุดมีการหยุดการบันทึกหน้าจอชั่วคราว หยุดการบันทึกหน้าจอ
โอเค
ปุ่ม
ค่ะ ถ้ามีความผิดพลาดประการใดก็ต้อง
ตรวจพบ ไอคอน หยุด
ขออภัยด้วยกันละกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ